สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับยามมือแลงค่ะ อาวุธพร้อมจ้าพี่น้องจ้าเสียม <laughs> เด็กๆเลิกงานมาแล้วจ้า น้องมิวเลิกงานมาแล้ว คราวนี้เขาก็จะไป ขุดหลุมฝังป้ายกันจ้าบัดที่เนี่ยยามมือแลง พี่น้องจ้าเพราะว่ายามมื้อเว้นแดดมันร้อนหลายไปน้องมิว อืม
แม่งานฟัง
กลับมาค่อยกินบ่ได้ติลูก ให้เขาเป็นคนถือนี่น้องเตยไปรับลูกตาลจ้าลูกตาลเลิกเรียนแล้วเล่นอยู่บ้านน้ำลุงพอ เอาบ่ทันตาซ้ำเบิ่งดูล่ะว่าสิไปขอแล้วอัน ปักป้าย เราไปแล้วพี่น้องพอ หนักเติบเด้อล่ะลูกหนักบ่ลองมึงดู แต่ว่าเบาก็ยางที่เธอแบกอยู่ดอก <laughs> โอ้ยพะนะพี่น้องจ้า <laughs> ให้น้องมิวไปกับน้องมิวจ้าไปพี่น้องมาเนี่ย ได้อาวุธแล้วไปเนี่ย มันจะขุดเขาบ่แล้วลูกดินสิบ่แข็งจ้ะ
ยังเหลือ
อืมเฮาเฮ็ดจั่งใดคันขุดบ่เข้าเฮาก็บ่ได้ติดแล้วเนาะไปเบิ่งกันเนาะโอเคปะ
แข็ง
ไปค่ะพี่น้องไปเบิ่ง กันว่าเฮาสิติดหม้องใดเนาะจ้ะ
แข็งเลย เนี่ยมันเป็นจังซี่
จั่งใด
คือยังมึงเดินเรียบๆ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันก่อน ไปค่ะ
แข็งเลยไม่ได้กินนี่
มาพี่น้องมาเนี่ย มาหอดหน้าแล้ว เอาไว้มุมทั้งกอกล้วยนี่ไหมลูก กอกล้วยทั้งเนี้ยเออ ทั้งซ้ายมือเขานี่ล่ะ
เอาไป
สวัสดีค่ะ แมน ไว้มุมลูกทั้งกอกล้วยบ่ต้อง
จอดดีๆเนี่ย
จอดดีๆลูกเอามาจอดมุมทางไหนพี่ไปจอดอย่างจังสั้น จอดข้างในลูกจอดข้างใน
ตานได้อะไรกิน
อ๋อของแม่ตั้งแต่เมื่อวานนี่เพื่อนถือไปนะมันเดี๋ยวแม่ให้พี่มิวทำให้ลูก
ไม่กินไม่ได้
กินไม่ได้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน
แต่มันหนูลองชิมดูแต่ว่ามันไม่ใช่ มันมีตัวอะไรตกเข้าไป
เออเอาเก็บไว้ตรงนู้น
แล้ว ตัวขี้เกียจ แต่น้องโยนทิ้งแล้ว
การถือ ใช่ไหม
เอาไปไว้ตรงนู้นลูก เอาไว้บนรถตัวเองเร็ว
เอาไว้บนรถ
บอย นี่หนักกระแตง
ตั้งไว้ก่อนลูกตั้งไว้ก่อนเออนั่นละ แมนเอาไว้มุมเนี่ยลูกมา ได้ปะ
อ้าวแม่หนูเริ่มกลับ
เก็บสองทางไหม
พี่น้องจ๋า ว่าจะติดตั้งตรงนี้เนาะพี่น้องแล้วบัดนี้มันขุดบ่ได้เลยค่ะมันแข็ง เดี๋ยวสิไปเฮ็ดขาตั้งแบบใหม่มาจ้ะเฮ็ดแบบตั้งมาเลยแล้วก็
พับไหมพับตั้ง
เฮ็ดเป็นแบบแบบขาตั้งมาเลยดีกว่าเนาะ เขายกมาตั้งแล้วเขาก็หาก้อนหินทับเอาจังซี้
ร้านปะ
มันตั้งบ่ได้พี่น้องจ๋าบัดเนี้ยร้านกาแฟ มันขุด ผู้ใดสิขุดให้ล่ะบัดเนี่ย เขาต้องเฮ็ดแบบตั้งมาตั้งเอาบ่ บรรยากาศยามมื้อแลงจ้า ติดริมถนนพี่น้องจ้าเบิ่ง
จำหน้าไว้
ยังหาหม่องติดตั้งบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
แม่จอยอ่ะไม่เลย
สรุปแล้วติดบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ติดไม่ได้จ้าเดี๋ยวยกไปก่อนเดี๋ยวไปเฮ็ดเอ่อขาขาตั้งมันใหม่จ้า เฮ็ดแบบตั้งมาเอาเลยเพราะว่ามันขุดบ่ได้ดินมันแก่น
เอาไปด้วย
อืม เอาเสียมมาลูกแม่ถือเองก็ได้มะเอาเสียมมาลูกมา
คือสิหนักเลยเนาะ
หนักแล้วเนาะนี่เนาะพี่น้องมันเป็นเหล็กไหม <laughs> มันหนักแล้วนะ เด็กชายเต้ยต้องถือกลับจ้าตอนมาแม่น้องมิ้วถือตอนกลับแม่พี่เต้ยถือจ้า <laughs> พี่กับน้อง ถือกลับคืนไปก่อนจ้าเพราะว่ามันฝังบ่ได้พี่น้องจ้า มันแก่นแหง มันแล้วก็มีแตะก้อนหินพร้อมจ้า เนี่ยค่ะ พี่เต้ย พี่เต้ยมายืนถือป้ายไว้นี่เพียงล่ะ <laughs> ไอไอพี่เต้ยมายืนถือป้ายนะพี่น้องเอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ โบกโบกให้รถเข้าไปพร้อมนั่นนะลูก
หนักแล้ว
<laughs> คือจังอันหุ่นนั่นล้มแหมเห็นว่าหุ่นล้มในงานอันในนาน
ตัวล้มรถอ่ะ
แม่นแม่น <laughs> โชว์รูมรถแหม น้องเต้ยมายืนกวักละ <laughs> พวกมันเห็ดพี่น้อง ว่าตายยางตกหลุมขออภัยด้วยพี่น้องเด้อกล่องสั้น ตกหลุมจ้าเมื่อกี้ ไปค่ะบัดเนี่ย <coughs> กลับคืนทุ่งนาเฮา เอาเป็นว่ามืออื่นจะค่อยมาติดตั้งไหมพี่น้องมันติดบ่ได้ เดี๋ยวเตยไปเฮ็ดขาตั้งแบบใหม่ก่อนจ้ะ <laughs> เตยไปต่อขาตั้งมันก่อนพี่น้อง แบบนี้มันเฮ็ดบ่ได้มันตั้งบ่ได้จ้ะ ไปต่อแบบใหม่เนาะ เฮ็ดเป็นแบบตั้งมาเลยจ้ะ แล้วก็หา เอ่อ ถุงทรายติหื้อพี่น้องเนาะ หาถุงทรายถุง ก้อนหินมาทับเอา จังซั่นมันก็บ่ได้เนาะจ้ะดินมันแก่นแหมพี่น้องเอ้ย อีกอย่างคือเตยเขียนป้ายผิดพร้อมแหละพี่มอดบอกให้เขียนลูกศร อันซี่ขึ้นเทิงๆ ซี่ขึ้นข้างบนบ่ละจ้ะแต่ว่าเตยเขียน เขียนลาบไปกับอันแผ่นไม้แหมพี่น้อง ก็เอาจังซั่นละเอาตามนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อเว้นน่ะเตยออกมาอั่นบ่ได้พี่น้องมันร้อนหลายเตยเลยบ่ย่างออกมาจ้ะเลยบ่มาเบิ่งว่ามันดินแก่นบ่แก่น พอเด็กๆเลิกเรียนมาแล้วก็ น้องมิวเลิกงานแล้วก็เลยพากันย่างมา ว่าสิขุดหลุม เพื่อที่สิฝังอันป้าย เฮ็ดบ่ได้จ้อย <laughs> ถือกลับคือเก่าจ้า แบกเอาติล่ะลูกพี่มิวยังแบกได้บ่ขามันจะรวมลูก แม่น พี่มิวก็แบกเอาซั่นได้ล่ะลูก พูน ไปค่ะ ไปทุ่งนาวิ่งว่าวของเราพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า มื้อนี้เป็นอันว่าภารกิจ ล้มเหลวจ้าเฮ็ดบ่ได้ <laughs> มื้ออื่นว่ากันใหม่พี่น้อง ไปหาไม้เฮ็ดขาไม้ก่อนบัดทีเนี่ย เฮ็ดแบบขุดหลุมฝังบ่ได้พี่น้องต้องเฮ็ดแบบตั้งเอา <laughs> ภารกิจล้มเหลว เริ่มใหม่พรุ่งนี้จ้า ขอบคุณสุผู้สุคนจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ ที่เขามาให้กำลังใจจ้า แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อยู่ดีสำบายค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพจ้า พบพรคลิปไหมค่ะ สวัสดีจ้า